เอ๊ะทำไมนายหล่ออย่างนี้เนี่ย โอ้ยหล่อจังเลยค่ะ แน่นอน ผมหล่ออยู่แล้ว โอ้โห ชาเขียวเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ไปหล่อแข่งกับโจเซฟเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ชาเขียวนะฮะ เวอร์ชันผมยาว ในชุดบุรุษชุดแดงนะครับ ฐานรับจ้างของเราไม่เขียวแล้วนะฮะ เป็นชุดแดงไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นธีมมาจากการ์ตูนหรือว่าอะไรหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่มั้ง คงดีไซน์เองนะฮะ เหมือนเป็นกางเกงหนัง เสื้อแววแววกางเกงแววแววรองเท้าหนัง รองเท้าบูท ดวงตานะฮะ เหมือนแบบมีน้ำตาเป็นคราบน้ำมันออกมา มีผีเสื้อบินอยู่รอบตัว เน้นหล่อ <laughs> ไม่เน้นใช้งานใช่ไหม <laughs> อาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ดวงผมกับกาชาไม่ว่าเกมไหนนะฮะ เป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีนะครับ เรียกว่าติดลบซะด้วยซ้ำ วันนี้มาในไอเดนนะฮะ กับชุดบุรุษชุดแดงของชาเขียวนะครับ อาจจะเปิดไม่เยอะนะ เพราะว่า <laughs> คิดแล้วว่าดวงไม่ดีแน่นอน มีอยู่ 2,000 กระดุมแดงนะฮะ คือชุดมันสวย ชุดนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะ คนหนีตาย ล้มด้วย จิตรกรนะฮะ เอ้ย มีแบบสะท้อนแสง เอ้า จิตรกรผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็ของแมงมุมนะฮะ นี่ แมงมุมก็เทอะทะเกินน่ะ จะว่าสวยก็สวยนะ เอฟเฟกต์สวย มีหน้าเป็นหน้าปกติแล้วนะฮะ คือปกติน่าจะหงายขึ้นใช่ไหม น่าจะกลับหัว เขียวเอ้ย จ้าเขียวเอ้ย มาหน่อย <laughs> วันนี้นะ เราเปิดกาชาได้ไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้ เปิดไปสักอันหนึ่งก่อนแล้วกัน ประเดิม สีฟ้าไป หรือว่าเปิดทีละอันจนหมด มันจะนานเกินไปไหม อ่าฮะ สติ๊กเกอร์อีกแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร ได้เกลือมา เกลือ 12,000นะฮะ มาชุดแรก 10 อัน แสงสีทองจะออกไหม เฮ้ย ไม่มา ไม่มีดวงเลย เอ๊ะ เปิดได้แค่2อันเองเหรอ ผมนึกว่าเปิดได้3ชุด เปิดได้แค่2ชุดเนี่ยนะ เปิดได้แค่20เองฮะ อ่ะ โอเค20ก็20มา สีทอง โอ้โห โอ้โห แล้วซ้ำด้วย ซ้ำด้วยอ่ะ โอ้โห สีฟ้าเงียบสงบ โอ้โห ไม่ออกเลย ซ้ำด้วยอ่ะ ว่าจะไม่เปิดแล้วนะ แต่หมดไป2อันไม่ได้อะไรเลย มันก็โล่งว่างเปล่ามาก ทำไมดวงกับกาชาผมเป็นอย่างนี้เนี่ย ชาเขียวออกมาหน่อยเหอะนะ มาอีกรอบหนึ่ง10อัน แสงสีทอง แสงสีทอง โอ้โห จะให้ผมไปบวชเหรอครับ ให้แม่ชีมาเยอะขนาดนี้ ผู้อ่อนแอ ผมมันผู้อ่อนแอ แสงอาทิตย์มา2อัน ผู้อ่อนแอมา2อัน ก่อนหน้านี้ก็อีก2อัน 4อัน ให้มาเพื่อ ทำไมชาเขียวทำไมนายทำอย่างนี้กับเรา เราคิดว่านายเป็นเพื่อนเรานะ นายควรจะออกมาได้แล้ว ชาเขียว สุดท้ายแล้ว มาเหอะ แสงสีทอง <laughs> โอ้โห แสงอาทิตย์ ส่องสว่างจังเลย สว่างมากเลยฮะ สติ๊กเกอร์ก็อันเดิม ทุกอย่าง มีหมดแล้ว มีแค่2อันที่เป็นสติ๊กเกอร์ที่ไม่ได้ ที่เหลือไม่ออกเลย ศูนย์เปล่า ศูนย์เปล่า หมดหวังสิ้นหวัง โอ้โห หมดกัน <laughs> ไม่เติมแล้ว พอแล้ว มันมีโหมดให้ทดลองไหม ทดลองชุด ตอนนี้โหมดอะไรเปิดอยู่ ทาร์ลอต โหมดไพ่ทาร์ลอตออกเปิด3 ทุ่ม ไม่มีโหมดอื่นเปิดเลยเหรอ อ้าวผมมีอันนี้อีก14ลูก อ่ะ เปิดมา โอ้โห ไม่ออกทองเลยอะ What ไม่มีสีทองเลยอะ มันมีอะไรผิดปกติกับไอ้เข้าผมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันไม่ออกเลย ไม่มีแสงสีทองเลย โอ้โห หาห้องนานมากครับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมหาห้องนานอย่างนี้ เล่นเป็นเซอร์หาห้องไม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้น เหมือนทำไม frame rate มันตก นี่ไง เห็นอยู่คนหนึ่งตรงนู้น ไม่โดน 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 สวัสดีครับ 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 วนไป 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 เอาชาเขียวชาเขียวดีกว่า ชาเขียวดีกว่า ไปตรงนู้นไปตรงนู้น เหมือนเกมมันกระตุกกระตุกมันแหลกๆไงก็ไม่รู้ วางไหมไม้ไม่วาง ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ โอเค ไปก่อนหนึ่งวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน นายจะวิ่งไปไหนชาเขียว กระโดดมานี่ อยู่ตรงนี้ ล้มซะล้มซะ โอ้หนึ่งเครื่องไปแล้วไปอย่างรวดเร็ว มีใครอยู่ไหมตรงนี้ เฮ้ย อ๋อลากลืมไป อยู่ที่เดิมตรงนู้นคนหนึ่ง นะฮะวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว มีคนมาไหม อยู่นี่ มาสิมาสิอย่างนั้นงั้นมาสิมีคนช่วยไปแล้วฮะชาเขียว โอ้ยช็อตช็อตช็อต ช็อตช็อตไปทีหนึ่ง โอเค ยังเหลืออีกทีหนึ่ง เรียบร้อย เอ้าแล้วไม่ช่วยเพื่อนเหรอ ไม่ดึงเหรอ รอมาท่าอันนี้ล้มไปก่อนแล้วกัน ขอบคุณครับมาท่าที่ยิง ชาเขียวยังอยู่ มา เฮ้ยอะไรทำไมดึงไม่ได้อ๋อหลุมศพ ลงศพอยู่นู้นโอ้โห เขาวางแผนกันมา แล้วมันปกติมันคือต้องวางเก้าอี้ก่อนไม่ใช่เหรอ What มีการหนีอย่างนี้ด้วย ไปชาเขียว โอ้โห ว้ามาผิดเครื่อง เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีไหม นี่ไงมีคนหนึ่งมาท่า อยู่ตรงนี้ โอ้ยไม่โดน โดนไปหนึ่ง นั่งไปมาท่า อยู่ตรงไหนกัน เครื่องนู้นเครื่องนู้น เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วฮะโอ้โหไปอีกเครื่องหนึ่งตรงนี้เครื่องหนึ่ง อ่าฮะอ่าฮะ มีคนไปช่วยยัง มีคนไปช่วยแล้วออกมาท่า โอ้ยกว่าจะได้ทีละคน เดี๋ยวนี้ทำไมแบบ เซอร์แบบโอ้โห ทำงานกันดีมาก อ่ะฮิวไปฮิว ฮิว โดนไป โอเค โอเค ไม่โดน หมุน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  หมุนจังเลย โอ้ยเซอร์เป็นงานมากฮะเดี๋ยวนี้คือแบบ พลาดจังหวะนิดหน่อยไม่ได้เลย เออฮะ เพื่อนอยู่รอช่วยไหมไม่มีใช่ไหมตรงนู้น แอบอยู่แถวนี้แน่เลย วิ่งมาทางนี้เมื่อกี้ นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้ว เก็บ3ก็ยังดี อ่ะฮะ เรียบร้อยไป3อีกคนนึงยังไม่ออก เจ้าชาเขียวยังไม่ออก ชาเขียวอยู่ไหนรอลงหลุมเหรอไปแล้วลงหลุมแน่เลย โอ้โห หืดขึ้นคอ